กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งครับสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่แป้งครับเป็นผู้ที่มีเส้นครับฝันดีครับ ฝันดีเนาะครับเนาะแม่แป้งนี่เพิ่นได้เลขมาแต่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะครับลูกสาวไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะบอกเลขแม่นครับ เอฟ ซี บอกเลขแม่นเข้ามาแล้วหลายงวดครับทีมงานหูยินข่าวก็ต้องบ่พลาดครับ มามื้อนี้ครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เป็นผีเจ้าที่เจ้าทางครับมาเขียนเลขให้ครับ มาเขียนเลขให้ โตสีน้ำเงินครับเอาปากกาเฮานี่ล่ะเขียนเอาครับ เอฟ ซี เนาะ เจ้าที่ผู้เฒ่าหัวงอกครับ มาบอกสามตัวว่าซั่นครับเด็ดๆงวดนี้ครับสิเป็นตัวไหนครับไปรับชมกันครับคุณครับทั้งผีครับ
ครับแม่น้องแป้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แป้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ได้มาติดตามหลายงวด
จ้ะ บ่ฝัน
ครับผมเนาะก็บ่ได้มาติดตามหลายงวดแต่ว่าตามจริงนี่ กสมซื้อแม่น้องแป้งอยู่ครับเพราะว่าโตเพิ่นจะบ่ค่อยได้ฝันได้บ่าวแอม
ครับผม
ส่วนมากมีแต่ลูกสาวน้อง
แม่น
อ๋อครับแม่น
แป้งกับน้องป๊อบ เนาะ
แม่นค่ะ
งวดนี้เป็นเป็นน้องป๊อบหรือน้องแป้งเพิ่นฝันครับ
เพิ่นก็ฝันเบิดสองอยู่
โอ้ฝันทั้งสองคน
ครับ
อ๋อ ฝันทั้งสองคนอ่ะเอาเว้ารอดสั่นเพิ่นผู้ใดฝันกะ อันเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าจังไดกะเอารอดเอาตาม แม่น้องแป้งได้รับข้อมูลมาล่ะครับผม
จ้า เพิ่น อั่น ฝันว่า อั่น อั่น ยายอยู่บ้านใหม่น่ะเนาะค่ะ ผู้เฒ่าลูกสาวว่า
อยู่บ้านใหม่ในกรุงเทพนั่นบ่ครับอ๋อ
ให้ไปซื้อของเพิ่นว่า ให้ไปซื้อหมากอิหยังน่ะ จักเพิ่นเอิ้นว่าหมาก หมากลิ้นจี่บ่
บักลิ้นจี่บักแง้วบักแง้ว
แต่ว่า <laughs> แม่นก็มี อั่น แต่ว่ามันคือแพงแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อั่น อั่น เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน บัดนี้ลูกสาวก็ไป บัดนี้เขาเขียนไว้นั่น เก้าร้อยสามสิบบาท
เพิ่นเขียนติดไว้
แม่น
เก้าร้อยสามสิบ
แม่น ลูกสาวก็กลับ
ต่อกิโลหรือเพิ่นเขียนสามเก้าร้อยสามสิบไปซื้อ
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งเก้าร้อยสามสิบ
ลูกสาวบ่เอามันแพง เพิ่นก็ให้ไปเอาก็จำเป็นไปเอา
อืม
แฮ่งแต่บ่มีเงินลูกสาวว่าจั่งซี้
อ๋อ
เพิ่นเว้าให้ฟัง <chuckles> บัดนี้ก็เอามาเพิ่นว่า เพิ่นก็กินยายเพิ่นก็ให้ยายหนูกินนำเพิ่นว่าจั่งซี้ ซื้อมาให้เลานั่นล่ะเพิ่นว่า
ซื้อมาให้คุณยายเจ้าคุณยายนั่นก็ยายให้น้อง
แม่น
น้องแป้งหรือก็น้องป๊อบตอนนี้
เดี๋ยวนะคะ โอ๊ย อิหยัง อั่น ให้น้องป๊อบจ้ะ
ให้น้องป๊อบอื
เก้าร้อยสาม
ม เอาเว้าเลยครับผม
อันนี้น้องปอบฝัน
แม่นค่ะ
เป็นความฝันน้องป๊อบ
เพิ่นก็ฝันจั่งซั้น เพิ่นก็ซื้อมา ก็ เพิ่นก็ซื้อมาบ้านแล้วก็ อือ แจกกินเพิ่นน่ะ
คุณคุณยายที่ว่าคือเพิ่นเป็นเจ้าที่แม่นบ่คุณยายคนนี้
แม่นค่ะ
อืมคุณยายเป็นเจ้าที่ครับผมเพิ่นใส่น้องป๊อบไปซื้อเอาบักลิ้นจี่ แต่ว่าลิ้นจี่หยังสิโลแพงแท้เก้าร้อยเท่าใดก็แม่แม่น้องป๊อบ
เออ เก้าร้อยสามสิบ
เก้าร้อยสามสิบว่าซั่น
แต่ว่าที่แรกลูกสาวก็บ่เอา เพิ่นก็ให้ไปเอาอีก ก็กลับไปเอา ก็เอามาให้เพิ่นคือเก่า
โอ้ที่แรกนั่นน้องป๊อบนั่นไปเห็นเก้าร้อยสามสิบบ่เอาดอกมันแพงกลับมา
มันแพงมันแพงบ่เคย บ่เคยเห็นจั่งซี้นะ เพิ่นก็ติดราคาไว้เลย
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้ จักสิแม่นบ่แม่น
แต่ว่าคุณยายก็บ่ยอมคุณยายก็บอกให้ไปเอาใหม่ไปเอามาว่าซั่นอืม
แม่น จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้
อืมเป็นหยังค่ะเป็น
จำเป็นจำไปก็ต้องเอามาเนาะ
ฮะ
แนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นความ
<chuckles> แม่น เพิ่นก็ฝันสั้นสั้นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เก้าสามศูนย์
แม่น
บ้านเลขที่ล่ะครับ บ้านเลขที่ของบ้านครับ ที่สร้างมา
สองร้อยสี่สิบสี่
สองสี่สี่
ทับร้อยแปดสิบห้าจ้ะ
สองสี่สี่
เอาอยู่บ่บัดนี้
เอานำ
บ่บ่
บ่ต้อง
ก็ได้
บ่
เอาดอกเนาะ
เออ ๆบ่ต้อง
เอาดอก
ค่ะเนาะ
เอ้า ซั้น
เพราะว่ามันเห็นตัวเลขแล้ว
ทับแปดห้าบ่ครับ
ทับร้อยแปดสิบห้า
อืม ทับหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
คันถ้า เอฟ ซี มักก็ลองเบิ่ง
เขาเป็นคลิปเดียวกันบ่กับน้องแป้ง
แต่ว่าเพิ่น
แล้วแต่พ่อเทืองครับ
มันมันบ่ยาวก็เอาร่วมกันก็ได้
เอารวมกันเลยครับ
ค่ะ
ครับมันก็บ่ยาว
น้องแป้งเพิ่นฝันว่าจั่งใดสันงวดนี้
เพิ่นฝันว่า อั่น อั่น เขาเจ้าเขียนให้สองเจ็ดพู้นน่ะ
โอ
อืม
้
บ่บ่ยาก
เขียนตัวเลขให้เลย
แม่น
อืม
เป็นคนลักษณะใดครับผมมาเขียนให้
ผู้หญิงคือกัน
แม่หญิงคือกัน
เยี่ยง
เขียนให้เลย เพิ่นว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อสองเจ็ด เพิ่นก็ฝันสั้นสั้นนั่นล่ะ
อืมครับ
อื
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่
ม
แต่ว่าแม่น่ะบ่ฝัน
น้องป๊อบนี่เป็นเอื้อย
บ่เป็นน้อง
น้องป๊อบ
น้องแป้งนี่เป็นเอื้อยน้องป๊อบเป็นน้องอ๋อ
เพิ่น เพิ่นก็เห็นตัวเลขให้ไปซื้อลอตเตอรี่ แค่นั้นเพิ่นฝันบ่ยาวค่ะ
อื
อืม
ม
ฝันสองเจ็ด
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าล่างเด้อเพิ่นว่า
อันนี้ผู้เฒ่ามาแต่ไสครับมาเขียนให้เพิ่นว่า
โอ้ลาง
อยู่ อยู่เรือนเพิ่นว่า
โอ้ ผู้เฒ่าอยู่บ้านคือกัน
แม่น
เป็น สามตัวบน
เป็นเป็นเจ้าที่เจ้า
สองตัวล่างเลย
เดี๋ยวพอให้พ่อเที่ยงถามแม่
ทาง
ครับผม
น้องแป้งน้องป๊อบแหน่น้องที่ว่าสองคนนี่น้องแป้งกับน้องป๊อบนี่เพิ่นเฮ็ดงานในกรุงเทพแม่นแม่นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็มีบ้านอยู่ในกรุงเทพทั้งสองคนบ่ครับ
แม่น
อ๋อเพิ่นมีบ้านอยู่ทั้งสองอยู่ทั้งสองคนอยู่ในกรุงเทพเพิ่นก็มีลูกสาวคนหนึ่งเอื้อยนั่นคือน้องแป้งแต่ว่าน้องป๊อบนี่เป็นน้องครับผมน้องป๊อบนี่ฝันว่าคุณยายที่เคยมาให้โชคให้ลาภน้องป๊อบมันล่ะเป็นคุณยายเจ้าที่บ้านเจ้าที่เฮือน
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ให้ไปซื้อบักลิ้นจี
แม่น
น้องป๊อบนั่นไปไปซื้อแล้วเห็นมันเขาเขียนป้ายติดไว้ราคาสูงหลายครับผมเก้าร้อยสามสิบย่างกลับมาว่าบ่เอาดอกว่าซั่นแต่คุณยายบ่ยอมว่าซั่นต้องซื้อมาว่าซั่นไปซื้อมาก็เลยจำใจก็เลยได้ซื้อมาซื้อมาแล้วคุณยายก็ได้แบ่งให้กินสู่ผู้สู่คนเนาะ
จ้ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นราคาบักลิ้นจี่เก้าร้อยสามสิบนี่
ก็ลองเบิ่งค่ะก็มันก็เป็นเลขเก่าเนาะ
ครับ
<chuckles>
ค่ะ
มันเก่ามันก็ออกได้เห็นบ่มันออก
แม่นเพิ่นก็ว่าอยู่
สามห้าสองก็บอกสามเก้าสองมันเปลี่ยนแค่แต้มตัวเดียวหนึ่ง
แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ฝันสั้นสั้นเนาะค่ะตัดเล่นเอา
แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขเลขเก้ากับเลขหก
แต่ว่าน้องแป้งนี่เอื้อยนี่เพิ่นมาบอกว่าเป็นเลขกลางเลยสองเจ็ดนี่
แม่น
อืม
เพิ่นว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง สองเจ็ดมัน
ค่ะ
มันเป็นเลขล่างเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมมันก็เลขกลางนะเนาะเลขสองตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เพิ่นว่า <laughs> ให้ไปหาซื้อเบิ่ง
ค่ะ
ว่าเลขล่างก็
ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นบ่ได้ฝันยาว
ถือ
เพิ่นฝันส่ำนั้น
ครับ
ฝันสั้นๆ
ก็เปิดเบิ่งก็เห็นสองเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าแม่แป้งยังบ่ฝันเนาะค่ะเนาะ
ตัวแดงจึ่งคืงเลย
บ่แดงพู้นนะ
สีหยังครับ
<laughs>
อันสีแบบปากกาเราล่ะ
อืมเอาปากกาธรรมดา
หือปากกาธรรมดา
แม่น
ปากกาสีน้ำเงินนี่ล่ะเขียนไว้อ่ะนะครับผม
น้ำเงินครับ สีน้ำเงิน
ค่ะ
เนาะกระชาบอกง่ายๆสักก็มีทั้งสามตัวบนมีสองตัวล่าง
แต่ว่าหากฝันบ่ยาวนะ
ครับผม
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ
จังสิล่ะพอเที่ยงถึงว่าเอาร่วมกันเลยเพราะว่าเพิ่นฝันบ่ยาวอีกอย่างก็เป็นลูกสาวของแม่น้องแป้งแม่น้องป๊อบเป็นน้องแป้งกับน้องป๊อบล่ะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นโทรมาบอกแม่เพิ่นบอกง่ายๆซะให้แม่หาแม่อยากลงทุนทั้งนี้จังซี่นะครับผมถ้า
ค่ะ ค่ะ แม่น แม่นค่ะ
ครับผม
มีสลากกินแบ่งขายมากก็ลองเก็บไปเบิ่ง
ครับ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
จ้า
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเอฟ
สองเจ็ดเป็นเลขกลาง อ่า
ซี
อ่ะ
ครับมาเบิ่งตัวเลขกันครับ
ผมยกให้พี่ให้น้อง
ค่ะ
ไปแคปหน้าจอนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ตัวเลขแม่น้องแป้งครับ น้องแป้งน้องป๊อปเนาะครับ เป็นเด็กที่มีเส้นครับฝันดีครับไปทำงานอยู่กรุงเทพครับก็โทรศัพท์มาบอกแม่ครับฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางเพราะว่าเพิ่นสร้างบ้านใหม่ครับ เอฟ ซี เนาะซื้อบ้านใหม่อยู่กรุงเทพซื้อบ้านใหม่อยู่กรุงเทพครับ เอฟ ซี ผีเจ้าที่เพิ่นมาให้โชคแล้วครับเก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ครับหรือว่าเลขสองตัวนี่เป็นสองเจ็ดสองเจ็ดครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่แป้งเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ